ตวรรณ สอง นางอุบลทัตติวงศ์ สาม นางณัฐนันท์ชูเดช สี่ นางสวัยมาลา ห้า นางจินดาแซ่อิ๋ว หก นางว่าเหตุเหมพิทักษ์ เจ็ด นางมณีพายุ แปด นางประสิทธิ์พรหมพิบาล เก้า นางนงลักษณ์ประยุงศิลป์ สิบ นางสาวนิยดาแซ่ตัน สิบเอ็ด นางสาวพรพนาจินดาพล สิบสอง นางวิไลวรรณชนะศึก สิบสาม นางสาวเล็กกุลบุตร สิบสี่ นางรุ่งรัตน์โต๊ะดำ สิบห้า นางสุภจิตพรหมสมบัติ สิบหก นางมัจฉาพรหมพิบาล สิบเจ็ด นางสาวรัตนาพรจินดาพล สิบแปด นางมีดะแสวงทรัพย์ สิบเก้า นางกรณิกาจิงา ยี่สิบ นางรุ้งทิพย์จุลเสวก ยี่สิบเอ็ด นางนงครานเววา
ขออนุญาตมองกล้องครับ ขอบคุณครับ
ยี่สิบสอง นายประพันธ์เครือแก้ว
คุณมองกล้องนะครับ ขอบคุณครับ
ยี่สิบสาม นางสาลีวงหลี
คุณมองกล้องนะครับ ขอบคุณครับ
ยี่สิบสี่ นางสาววิริยดาแสวงทรัพย์
คุณมองกล้องครับ ขอบคุณครับ
ยี่สิบห้า นางสาวนวลชวีสิงคาละ
คุณมองกล้องนะครับ สู้นะครับสู้นะครับ ขอบคุณครับ
ยี่สิบหก นางสาวปรินทร์จันสริ
ขออนุญาตมองกล้องนะครับ ขอบคุณครับ
ยี่สิบเจ็ด นางเบญญาภาจินดาพล
ขออนุญาตมองกล้องครับ ขอบคุณครับ
ยี่สิบแปด นางสาวชวิสากระแสโสม
ขออนุญาตมองกล้องนะครับ ขอบคุณครับ
ยี่สิบเก้า นางสาวนายนาจิตนาวี
ขออนุญาตมองกล้องครับ ขอบคุณครับ
สามสิบ นางสาวมัทนีภักดี
ขออนุญาตมองกล้องครับ ขอบคุณครับ
สามสิบเอ็ด นางสาวดุษฎีจิงา
ขออนุญาตมองกล้องนะครับ ขอบคุณครับ
สามสิบสอง นางสาวกัลยาชูยก
ขออนุญาตมองกล้องครับ ขอบคุณครับ
สามสิบสาม นางสาวมนพัฒน์พิรพลเมธ
ขออนุญาตมองกล้องนะครับ ขอบคุณครับ
สามสิบสี่ นางสาวสุภาวดีสมคง
ขออนุญาตมองกล้องนะครับ ขอบคุณครับ
และลำดับที่ สามสิบห้า นางกัลยาโพธสาลี
ขออนุญาตมองกล้องครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านประธานในพิธีนะคะ และลำดับต่อ